TANWA channel ช่องแห่งความสุข สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปริณายก เจริญ สุวัฑฒโน เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปี พ.ศ. 2532 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม พระองค์มีผลงานด้านต่างๆ มากมาย เช่น งานด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ด้านการพระนิพนธ์เรื่องต่างๆ ทั้งที่ตำราพระธรรมเทศนาและประเภททั่วไป ประวัติของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปริณายก เจริญ สุวัฑฒโน มีพระนามเดิมว่าเจริญ คชวัฒน์ เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี ประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2456 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2556 รวมพระชันษา 100 ปี 21 วัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ